ทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียลค่ะ เมื่อสงกรานต์เตชะณรงค์และมายด์ ณภศศิถูกจับโป๊ะ หลังชาวเน็ตสังเกตว่าทั้งคู่จับมือควงคู่เข้าคลินิกค่ะ โดยพบว่าสงกรานต์ได้โพสต์ไปคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง ขณะที่ก็มีภาพที่ทางคลินิกเองได้โพสต์กับมายด์ ณภศศิด้วย ขณะที่มาที่คลินิกเดียวกันค่ะนอกจากนี้ในเวลาต่อมาก็ได้มีการแชร์ว่อนนะคะ ถึงภาพที่คลินิกแห่งหนึ่งได้ลงไว้แล้วถูกลบออกไปในเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งก็เป็นภาพที่มายและสงกรานต์ถ่ายภาพกับคุณหมอที่คลินิกดัง และวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเปิดโพสต์ล่าสุดของมายด์ ณภศศิค่ะ หลังถูกชาวเน็ตจับโป๊ะได้ว่าไปกับสงกรานต์เตชะณรงค์ทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่ โดยสาวมายด์ ณภศศิก็ได้โพสต์ลอยตัวเหนือดราม่าใดๆนะคะ สวมชุดบิกินี่พร้อมกับข้อความว่า afternoon dip hashtag สีพันวา hashtag มายด์ ณภศศิ on vacay ค่ะ